ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผม มาล่า รูเดียสนะครับ นี่นะครับเป็นโคโลโบใหม่นะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับเป็นภาคสองนะครับ โอเคผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ดาวตกกันนะครับว่า ผมจะได้ รางวัลอะไรมั่งนะครับ อืม อ่า โอเคนะครับ โอ้ได้ลุงสองอันนะครับผมมีอยู่ห้าร้อยแปดสิบแปดคอนะครับโอเคเดี๋ยวเราทุบกันเลยนะครับ ดูครับว่าเราจะได้รางวัลที่หนึ่งไหมครับ อ่าได้ตัวนะครับ อ่า อ่าผมได้อะไรมั่งครับเนี่ย ที่สี่นะครับสีทองแล้วก็ที่สามนะครับอ่าหมดแล้วนะครับ อืมได้กบห้าตัวได้ ตั๋วสิบหกใบนะครับ ได้ที่สามนะครับรางวัลที่สามโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยเปิดกาชากันเลยนะครับก็ได้มาอีกสิบหกใบเนาะ ก็มีเพิ่มเรทนะครับ ก็คือ ผม รอมาแอดตอนเพิ่มเรทเอานะครับ เพราะว่าถ้าสุ่มแบบนี้ก็มันก็โอกาสได้ก็มีนะครับแต่ว่าผมดวงไม่ดีเนาะผมก็เลยขอเพิ่ม เรทแล้วค่อยมาทำคลิปสุ่มให้ดูกันนะครับโอเคผมมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าใบนะครับเดี๋ยวเราไป เริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมไปเร็วนะครับคลิปนี้ ขอไปเร็วนะครับ โอเคครับลุยเลยครับ เปิดมาครับเปิ่มอื้อหือใบเหลืองก็เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ รอบที่สองนะ ได้ตัวแล้วครับ เทพวีนัสนะครับโอเค ไปต่อครับรอบที่สาม ขอรูเดียสได้ไหม รูเดียสออกหรือเปล่าครับ บาวพเนจรนะครับมีแต่ตัวเจ็ดดาวทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ อยู่ในวิกฤตนะครับ มาครับ แรป เดดแรปเตอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ขอรูเดียสหน่อยนะครับผม รูเดียสกับฟิตใช่ไหมคู่เทพ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห เบาชุดดำยังตามมาหลอกหลอนนะครับ ตู้สิบปีก็มีนะครับ นี่นะฟิต กับรูเดียสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ยาวๆนะครับ มีร้อยกว่าใบนะครับ บางทีผมอาจจะกดข้ามนะเพื่อความเร็วนะ เดี๋ยวผมรอเหลือร้อยนึงก่อนผมจะกดข้ามแล้วนะ อันนี้ผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับ อ่า หัวขโมย <coughs> อ่ะ รอบสุดท้ายครับ ผมก็จะ กดข้ามแล้วนะครับ ไม่ได้ปล่อยอนิเมะให้มันไหลไปเปิดเองนะครับ มาครับ รูเดียส ออกไหม มือกีตาร์มูนนะครับ โอเค ผมขอรี รีรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ มา เลยครับ ผมจะกดข้ามแล้วนะ ลูกเสือเมอรี่ อ่า ข้ามไปเลยครับ มูนหมูป่า อ่า ไอดีนี้จะเกิดหรือเปล่านะครับ มูนโรบินฮูด มีแต่เจ็ดดาวเกลือๆนะครับ บาคูฝึกทหาร โอ้ มีแต่ตัวแบบว่า ครบแล้วนะครับ มาเกือบครบแล้วนะ มาเกือบครบแล้วนะ โอ้ รดน้ำเชลิน่านะครับ ครับ ไปต่อครับ นักผจญภัยบาวนะครับ โอ้ ได้นะครับ แต่ว่าไม่ตรงตู้นะครับ <laughs> ตู้เพิ่มรูเดียสกับฟิตนะครับ แต่ว่าผมได้ไอตัว ตัวอะไรนะครับ จำชื่อไม่ได้นะ น่าจะพอใช้งานได้อยู่นะครับ ฮิเมะนะครับ โอเคครับเหลือห้าสิบไปนะครับ นักมายากล หัวขโมยนะครับ รูเดียสไปไหนเอ่ย โอ้โห ใบเหลืองเลยนะครับ ตัวที่สองแล้วนะครับ มายากลอีกแล้วนะครับ รูเดียส รูเดียส ขอรูเดียสหน่อยครับ เสื้อคลุมโคนี่ นักรบ ขอรูเดียสหน่อยครับ จะหมดแล้ว โอ้ สองรอบสุดท้ายนะครับ มาครูฝึกนะครับ โอ้โห โคนี่แชมเปญนะครับ อืม ถือว่าเกลือเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออีกสามร้อยรูบี้เนาะ เกลือมากนะครับ ร้อยกว่าใบไม่ได้เลยนะครับ สามร้อยรูบี้ถ้าไม่ได้ก็คือ พักก่อนนะครับ <laughs> รอเก็บตัวใหม่นะครับ แต่ใจจริงอยากได้นะครับ สองคู่เทพนี้นะครับ เล่นได้ยาวแน่ครับ ผมดูแล้ว ขอสักตัวได้ไหม โอ้โห มีแต่ตัวที่ไม่ต้องการทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เกลือมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตัดไปที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.